โอ้โห เออ เออ
เออ
แตก
เออ
เออ
โยนต่อ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นแบบผจญภัย CTM Monument of Aldrea กันต่อนะครับ พบกับพี่แท็กแล้วก็พี่ออยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะเราก็ได้เคลียร์พื้นที่มาข้างล่างตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ย ได้ยินเสียง monster ข้างล่างปะล่ะเออ
เราเต็มตัวตายตามใจซากได้เลยครับ
โอ้โห ได้ฮะ
easy
easy มาก
ผมขอไอ้กางเกงแล้วกันนะกางเกง
อ่ะ มัน ใช่ ถ้าใส่กางเกงหรืออุปกรณ์ทองเนี่ย monster จะไม่ตบเราออย ขอรองเท้าหน่อย
ฮะ
เอารองเท้าทองมา
2,000
ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกครับเอง
2,000อ่ะไป
เพลงคือถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์ทองอะไรประมาณเนี้ยพวก piglin อะไรเงี้ยมันจะไม่มาตบเราอะไรอย่างเงี้ยฉลาดโอเค นี่ไงมันจะไม่ตบเราใช่ไหมยกเว้นถ้าเกิดออยเปิดกล่อง
แล้วมันเกี่ยวอะไรผมเปิดกล่องเนี่ยฮะ
คือมันไม่ชอบให้เขาไม่ชอบให้แบบผู้เล่นมาเปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยขโมยของอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็จะขโมยอ่ะทำไมเนี่ย
โอเค
ไง
ซึ่งข้างบนคงไม่น่ามี ข้างบนไม่น่ามีของอะไรมั้งดังนั้นฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วกันฮะหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า
มีดาบทองด้วยเอาไหม
ไม่เอาฮะมันกาก
ชาร์ปเน็ต 5เลยนะ
ไม่เอาไม่สนใจ
ชาร์ป5เลยนะ
ไม่เอาออยไปออยเคลียร์ข้างล่างดีกว่ารู้สึกข้างล่างอะไรใครตบเรา
ไม่รู้เลย
อ๋อไอตัวข้างล่างเนี่ยข้างล่างตัวเนี้ยมันค่อนข้างเดือดดังนั้นออยไปออยลงมาลงมา
จับปะ
ค่อยๆลงมา ลงมา ลงมาลงมา
ฟิว
มันต้องมีอะไรยิงใส่เรา วิ่งมาแล้วโอ้ว้าว
โอ้โหไม่เสียงอะไรน่ะ
ว้าว
<laughs> โอ้เยอะจริงเยอะจริง
เยอะมากก็ได้แหละค่อยๆแบบรีบทุบกรง spawn monster ไปแล้วกันฮะอย่างน้อยก็แบบโอเคไงเราย้ายเตียงมาใกล้ๆตรงนี้แล้วชีวิตดีดีใช่ไหมเป็นไงบ้างออย
ยังไม่ลงไปเลยเนี่ยผมอะ
ไม่ลงไปหรอ ตื่นเต้นดีออก
ลงมาแล้ว แล้วก็ผม
อ้าว ไปซะแล้ว <laughs> เกมหลุดนะตอนแรกๆน่าจะเหมือนแบบ driver การ์ดจอน่าจะมีปัญหาเพราะว่าเมื่อกี้เขาไปเช็คมาแล้วฮะ NVIDIA driver มีปัญหานะฮะตรงนี้ก็น่าจะ driver มีปัญหาเช่นกัน OpenGL เยอะ เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวรอเขาทะเลาะกับคอมแป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ และตอนนี้ฮะเราก็กอบกู้สถานการณ์ข้างล่างตรงนี้ได้เรียบร้อยฮะระหว่างนี้พี่ออยของเราจะไป craft อุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะอะไรพังฮะ
คาเสร็จแล้ว
อ่ะแล้วรองเท้าออยล่ะรองเท้าออย
เสื้อแตกรองเท้ารองเท้าก็แตก
โอเคฮะทำรองเท้าไปด้วย
ไม่แต่รองเท้าไม่มีอยู่แล้วรองเท้าพี่เกอร์เอาไปไงรองเท้าทองน่ะ
โอเคฮะงั้นก็ทำไปดีเหล็กเหลือปะล่ะ
ไม่เหลือครับหมดแล้วเหลือก้อนเดียว
ว้ายากจังโอ
หมอแบะอะไรอ่ะอุ้ยเจ็บ
อ้าวโอเค
ร้อนอ่ะไม่ได้ใส่รองเท้าเห็นปะ
อ่ะเดี๋ยวลองต่อทางไปก่อนแล้วกันแล้วดูซิว่ามันจะมีอะไรตื่นเต้นแถวนี้บ้างหรือเปล่ายังดีนะที่ว่ามันตายของไม่ตก
พี่เกอร์ระวังหลัง อ้าว
อ้าว มันไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
อ้าวเหรอโอเคฮะ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวอ้าวโอ้ยอ้าว
พี่เกอร์โดนเบียดพี่เกอร์โดนเบียด
โอ้ยทำอะไร
พี่เกอร์โดนเบียด
โอ้ไม่นะ
เออ ลงลาวาไหม
ได้ยินเหรอ ไม่ฮะ
ได้ยินสิ
รอดอยู่รอดอยู่
แต่มันไม่ลงลาวานะ
เอ้าจะให้ไปตายทำไมอะไรล่ะโอ้โถโอเคฮะทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยหายห่วงโอ้ยขี้บ้า
เออ เออ
เฮ้ยอ้าย
เออ
เออ ตายละตายตายตายชีวิตนี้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 มันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าโอ้โห
นี่
Minecraft มันโหดร้ายมากเลยอ่ะมาดูกันสิฮะว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยฮะEmerald เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหน
พี่เกอร์มี netherite ด้วย
What จริงเหรอหยิบเลยหยิบไปเลย
จริง หยิบไม่ได้เพราะว่าผมโดน Hoglin ขวิดอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Netherite scrap เหรอไปถึงเศษ netherite เหรอฮะ
ไม่ใช่เป็นก้อนเลย
ไหน
อยู่ไหนวะหายแล้ว
ขอเวลาอีกไม่นานแป๊บนึง
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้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 นี่ผมขุดเลยนะ
ไอ้ ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้ขุดนานอย่างนานขุดอย่างนาน
Netherite block เลยเหรอ
ใช่เป็นบล็อกเบย
โอ้น่าสนใจแต่ว่า Netherite block เอาไปทำอะไรได้อะไม่เอาจริงเพราะว่าเวลา อ๋อสามารถอัปเกรดได้เอ้ยเข้าใจโอเคอ้าว
เออ มาเลยพี่เกอร์มาเอาเลย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับเพื่อนครับ
เดี๋ยวขอเก็บของกันได้ไหมเนี่ย
ได้เยอะได้เยอะเยอะ
ขอเก็บของกันนะ
ไหนเรามาดูกันซิว่า Netherite block อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ผมแล้วครับเก็บมาแล้ว
อ๋อโอเค มันเป็นบล็อกจริงๆเหรอแบบบล็อกที่บล็อก
เป็นก็ตีแล้วออกมาเป็น Ancient Debris เลยอ่ะ
อ๋อ ancient
ใช่
ก็คือมาเป็นเศษนั่นแหละ
เอาเหรอ
อ๋อโอเคไม่
นั่นคือเศษเหรอ
มันคือเศษมันคือเศษต้องรู้1 2 3 4ต้องสะสมให้ครบ4อันแต่ว่าตอนนี้เราเกลียดหมูทำไมหมูมันเยอะจังเลย วาย
อ๋อก็คือจะเป็น Ancient ส่วนด้วย debris เขาเป็นเศษ
นั่นแหละแต่ว่า มันไม่ใช่ที่เนี่ยแป๊บนึงนะฮะขอสำรวจก่อนทำไมที่นี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้ย
อ่ะพิกเกอร์สู้สู้อ่ะพิกเกอ้ร์สู้ตาย
โอ อุ้ย
พิกเกอร์ไว้ลายขี่แมวชนตู้เออเออ
ขี่แมวชนตู้ด้วย
เออ
โอเครู้สึกเกาะสีนี้มันไม่น่ามีอะไรหรือปะ มีแต่ตู้
น่าจะมี
เราไปเกาะอื่นดีกว่าเราไปที่อื่นดีกว่าไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นไปเกาะไหนดีไป
รู้ได้อย่างไรว่าไม่มี
soul sand ไหมออย
ไปเกาะพิกเกอร์กินได้ไหมครับ
สบายใจแล้วมีกินทั้งชาติแล้วทุย
เออ
อ่ะไปเกาะ soul sand อะ
ไปยังไงครับ
เหมือนเดิมเดี๋ยวต่อบล็อกไปแป๊บหนึ่งนะ แก๊ส ไอ้พิกรีบตามมาหาเราด้วย
มีเขาว่าแก๊สหมดแน่นอนจังหวะนี้
โทรสั่งแก๊สด่วนเลยโทรสั่งแก๊สด่วนเลยตอนนี้
เพราะมีแก๊ส เมื่อกี้ส่งอยู่ไงส่งแก๊สอยู่
ส่งแก๊ส โอเคมาดูกันสิฮะว่าเกาะ soul sand ตรงนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างหรือเปล่าซึ่ง
พิกเกอร์หลังเข้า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 
<laughs> หัวเราะได้แบบสะใจอ่ะ โอ้ย ตายกันเป็นว่าเล่น อ่ะออยฝาก
อุ้ยหลังเข้า
หน่อยฝากหน่อยฝากต่อด้วยฮะอ่ะไปเลยไปเลยสู้เขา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  ทำไมมันมี monster เยอะจังเลยอ่ะ
ก็ปกติเปล่า
ปกติ
ของ
มันแล้วมันมีกรง spawn ที่ไหนเดี๋ยวขอเคลียร์เจอแล้ว
เออ ตีแรงมากเลย
เออรู้
เดี๋ยวผมขอหาของก่อนทำทุกทองอะไรวะดีแบบไม่มี
เออโอเค
อันนี้ขาดอะไรครับ ขาดแค่รองเท้า
ผมเอาแกเหรอมาฝาก
ปับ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 
อยากให้คุณได้กิน
เจาะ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 
ผักมีวิตามิน
เย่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 
ไม่ต้องกินก้องแพง
เออเออเออไม่รอจังหวะเลย
ผมเอากัญชามาฝาก
เดี๋ยวไม่ได
ไม่
้
ใช่
ไม่ได้
เกาะ soul sand อยู่ไหนอะออยขึ้นไปบนเกาะ soul sand ยังฮะ
ยังครับผมว่าผมถ่ายยังไงล่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โดน skeleton ตียังไงล่ะเออ
เอ๊ะทำไมมันมี monster เยอะจังเลยมันมาจากไหนเนี่ย
มาจาก spawn point
รู้แล้ว <laughs> แต่
<laughs> นี่เนี่ยไม่ต้องเล่น
โอเคฮะไหนดูซิไปรีบวิ่งแปะไฟดีกว่าฮะแล้วดูซิว่า โอเค มันต้องมีกรง spawn โอเค รีบทุบกรงให้หมดดีกว่า โอเคทำยังไงก็ได้ฮะเอากรงออกให้หมดก่อนตอนนี้ สบายใจแล้ว โอ้ย สบายใจแล้วทุบกรงแล้วก็หนีฮะ
เป็นพื้น soul sand ด้วยนะ มันเป็นพื้น soul sand ด้วย บางทีก็เดินยาก
soul sand soul soil
นี่ไง Netherland
เนฮะไหน จาก
Netherite
เนเธอร์แลนด์เงี้ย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 
Netherland
โอ้ย
อ้าว
เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะดีดนิ้วเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวมันมีเกาะอื่นๆอีกประมาณ2เกาะใช่ไหมอ่ะไปมันมีทั้งหมด4เกาะไปดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้วไม่ต้อง
ไปซะแล้ว นี่ไงดาบ เดดเนล
ไหนดูซิจึ๊บอู้ น่าสนใจออยเอาป่ะ
เอาเลยครับผม
ขอบคุณครับอ่ะงั้นเรามี
5 บาท
ไว้ไหนดีอ่ะลูกเธอดูช่างมัน
ชอบเสียงมันมากเลยเวลาตีแบบ
เสียง มันฟังสนอหูดีใช่ไหม
เออมันปังกระปังกระปังอ่ะ
กระป๋อง
ดูกับปังอ่ะ
กระป๋องโอ้ เสียงมันเพราะดีแหละ เย่
แต่ไม่มีเสียงพ่อเข้าผมแหละจริง
มันไม่มีใส
ใช่
<laughs> มันมีอีกไหม
ผมเสียงเพราะสุดแล้ว เพราะอะไรถึงร้อง พาม
ถ้ามันจะมีอีกหนึ่งเสียงได้ไหมครับที่ว่าน้อยคนจะได้ยินเสียงฮะมันคือเสียงขุด block of netherite
ทำไงอะครับเอ้ย
เสียงมันจะเป็นแบบมันจะเพราะเหมือนกันมันเสียงมันจะคล้ายๆเหมือนแบบบล็อกโลหะแบบไม่รู้ว่าออยต้องไปหาฟังดูแล้วกันเสียงมันก็แบบไพเราะสนอหูดีฮะ
ไม่มีในเกมเหรอครับ
มีแต่ว่าตอนนี้เราไม่มี netherite ไงไปมาเกาะสีแดงกันต่อฮะ
อ๋อ อ๋อนี่กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะมาเกาะ Nether สีแดงชิป่าสีแดงอะฮะป่าคิมฉันมาดู เย่
มาดูมาดูมาดูเฮ้
เอโอเคมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไหนดูซิ creeper โอเคตื่นเต้นดีฮะตื่นเต้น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  โอเค สวัสดีฮะ ช่วยกันแปะไฟทำมาหากินสักนิดนึงเย้
เออ
ที่นี่จะมีอะไรซ่อนอยู่มาดูกันฮะโอเคครับเรากำลังจะไปเกาะสุดท้ายกันแล้วนะฮะโอเคทำไมต้องเดินมาแบบย่องๆด้วยอ่ะไม่เอาอ่ะหนีดีกว่าอ๋อยนี่ใจไม่ดีชอบ
กับ เดิน เดินแบบ slow life
เมื่อไหร่จะถึงที่หมายเนี่ย โอเค
<laughs>
โอ้โอเคมาเรารีบเคลียร์ monster แถวนี้กันดีกว่าฮะมีอะไรน่าตื่นเต้นด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรเกาะนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่ามีแค่ piglin ซอมบี้ easy easy easy
เอ้ยเกาะนี้ไม่โหดนะเกาะอื่นๆที่ผ่าน่มานี่แบบโหดมากเลย
ใช จริง
โอ้เกาะนี้มันเงียบสงบอะสบายอะออยไปสกิดสักตัวดิ สนุกนะ
เออได้เลย
สนุกนะ ไม่ออย
<laughs>
ว่าโถเราก็พูดเล่นปะ
ก็มาดิครับให้หมดนี่เลยเออ
ขอให้โชคดีนะฮะออย
มาดิครับให้หมดนี่เลย
โชคดี ออยโชคดีนะฮะ
เออ
อยู่ไหนออยเป็นไงบ้างออยเป็นไงบ้าง
บอก
โอ้โห
เออ
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
<laughs> อย่าท้าดิของมันขึ้น
อ่ะเดี๋ยวรอระหว่างออยเดินมาแล้วกันฮะสำรวจเกาะแถวนี้นิดนึงว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่ารู้สึกว่าข้างล่างตรงนี้มันจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยใช่ไหมใช่ฮะข้างล่างนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้น
อ้าว ตำรวจเร็วมาก
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอ่ะเจอออยยังตื่นเต้นกว่าอีก
อี อี ลองกดตรงกลางของเกาะไหมว่ามีอะไรหรือเปล่า เอาไหม
ถ้า ตรงกลางเหรอถ้าให้เดานะเราควรจะขึ้นไปข้างบนมากกว่า ขึ้นไปข้างบนอะขึ้นไปข้างบนขึ้นไป
บนไหนอ่ะ
Nether Fortress
อันนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวต่อทางขึ้นไปให้เราควรจะขึ้นไป ยังไงดีแป๊บนึงนะฮะ มันมืดมากมองแล้วไม่เห็นเลยอ่ะขึ้นอย่างนี้แล้วกันมา
ขึ้นอย่างงี้ไม่ได้เหรอแบบขอบไม่ได้เหรอเนี่ย ล้อขอบขึ้นไป
ต่ออย่างนี้เหอะอุตส่าห์เอาบล็อกมาแล้วเนี่ยมาขึ้นมาฮะ จึ๊บ อือฮึ อือฮึ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยอะจึ๊บจึ๊บ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
จึ๊บจึ๊บเอามีบล็อกต่อตัวอีก
เปิดไฟให้
มีบล็อกต่อตัวอีกไหมอะ
ไม่มีเลยอ่ะมีแค่17ก้อน
เออแบบโอเคอะ
กับมีบล็อกกระดูกเอาไหม
ไม่เป็นใหญ่มองมองโอเค ไหนดูซิแถวนี้มีอะไรเดี๋ยวใน Nether Fortress มี creeper ได้ด้วยเหรอ
มีได้แล้วมีแมงมุมด้วย
มันบาปนะเนี่ยอ๋อโอ้ โห
ไม่มีแมงมุมด้วย ขยุ่มหลังคาอยู่
มีแมงมุมได้ไง มันบาปมันไม่ได้
นี่อ่ะ
โอเครีบทุบปุ๊บโอเค
<laughs>
เราควรจะ
เจ็บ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  นี่เนี่ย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  นี่เนี่ยนี่เนี่ย
จะตาย ทำไมมอน
Nether Fortress มีซอมบี้ด้วยเหรอไม่ได
นั่นสิโหดมาก
้
โอเคมาดูของในกล่องกันฮะจึ๊บ มีอะไรน่าสนใจบ้างมี protection มีที่อัปเกรดดีๆเหมือนกันแต่ว่าเราคงไม่อัปเกรดอะไรหรอกมั้งใช่ไหมไม่รู้ดิ ต้องอัพไหมอะ
อัพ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 
ออยเอาของในตัวว่างไหมอะ
ไม่ว่างเลยครับ
อ๋อ อ่ะโอเคไม่ว่างช่างมัน
เอาอะไรเหรอไหน
ไม่ถึงแบบ
อ่ะเก็บให้
อ้าว
<laughs>
<laughs> อะไรกับ อ่ะโอเคฮะ มียากันไฟด้วยอ่ะกินไปออยยากันไฟข้างหลังอ่ะกินไปจะได้
เย้ ไหนไหนไหน
กินกันไปเถอะ โอเค
นี่เนี่ย
ไปสู้เขา โอเคมาเรามาเคลียร์ Nether โอ้กินรุนแรงจังจึ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวฟิตินี่เนี่ย
จึ๊บ โอเค เอ้ย creeper สวัสดีครับ
เออ เออเออ
โอเคว่าแต่ว่าเมื่อกี้ฮะเราได้สมุด enchant ถูกต้องป่ะแล้วมันมี anvil enchant อะไรไหม ว้า
โดนอะไรไปโดนอะไรไป
ไม่ต้องถามก็น่าจะรู้จากเสียงมั้ง
เสียงเสียงก็หึมมากอ่ะ
เออ เอ๊ะ
อ่ะเพิ่งตายเหรอ
ไม่คือจริงๆเมื่อกี้เราตายด้วย
เอ๊ะ
ไม่ต้องถาม creeper ใน Nether โอเคฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะรู้สึกว่าเราน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะออยดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว
แปะ
โอเคออยไปข้างบนฮะข้างบนมันน่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่ฝากจัดการข้างบนด้วยนะครับ
ข้างบนเหรอ
ข้างบน เออ โอเคฝากจัดการข้างบนด้วยฮะไม่รู้เหมือนกันข้างบนมีอะไรแต่ว่าตอนนี้เราค่อยๆเคลียร์ไหนดูซิ
ข้างบนมีซอมบี้ครับ
อุ้ยมีทองด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs>
เออ
แหมเล่นสองคนนี่มันสนุกกันดีจริงๆเลยช่วยๆกันตาย
มันเยอะจริงๆนะ
ใช่ฮะถ้าเล่นอู้มีกล่อง ถ้าเล่นคนเดียวนี่บอกเลยน่าจะเครียดใช้ได้เลย
แต่หัวร้อนพอสมควร
ได้อันนี้คือเราจะแบ่งความหัวร้อนกับเพื่อนของเรานะฮะ
หัวร้อนไง
โอเค ดูสิ
ทางขึ้นอยู่ไหนนะ
เย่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  เงบ ออยตอนนี้เราเหมือนเจอห้องสมบัติเอ้ย
เออที่มีน้องเขียวอยู่
อ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
อ๋อเราจะตายแมวอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย อ่ะ
จะตายเหมือนกัน
สู้เขานะฮะ สู้เขานะครับ เอ๊ะตัวทางขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โหฝีมือโอ้โห ออย <laughs> หัวโอเคเดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์ด่านนี้ให้จบนะฮะเราจะได้ happy ending กันตอนนี้รู้สึกเราน่าจะเริ่มหัวร้อนอุ่นๆกันแล้วนะฮะ
หัวร้อนเหลือเกินขอของมากกว่านี้หน่อยจัดไป เสื้อเหล็กเกาะเหล็กไม่เสื้อหินเกาะหินทำไมทำเอาหินมาทำเสื้อไม่ได้ครับพี่เกอร์
ไปลงมอสดิ
อ้าวไม่เอามอสดี้
มันหนักเกินไปมั้ง
ไม่หนัก
ไปยกหิน
จริงไม่หนัก
ให้ดูหน่อย
ยกได้หินก้อนละ2 กรัม easy
สองกำมือ
สองกำแบ ไม่อยู่ดีๆที่ creeper ก็หึมมากเลยแถวนี้ creeper ก็เชิญอยู่เหรอ
อะไรเนี่ย
สู้ๆนะ
อ๋อมันมีกรง spawn อยู่ข้างหลัง
โอ
ปะโถเอ้้ย
อย่างนี้นี่เอง
เกือบตายแมว
นี่ไงกอน spawn กอน spawn นี้ด้วยแต่กอนแก๊ส
อ่ะออยอ่ะทุบดิเห็นแล้วว่าแต่มองก็ทุบดิ
ไม่จะยิงแก๊สอะแป๊บนึงยิงไม่ได้อ๋อก็ลูกธนูหมด
อ๋อ โอเคออย มาข้างหน้าตัวนี้มาข้างหน้าตัวนี้ห้องสมบัติสมบัติสมบัตินี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว้าวแมงมุมเข้าหลัง
เออ
เออ
เอ็มาเล่า
นี่ไง emerald
โอเค
ว้า
เก็บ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 
ว ว้าว
อ่ะ diamond เก็บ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 
ว้าว
ทอง
อะทองว้าว
เก็บเก็บเก็บเหล็ก
อเล็กว้า
อ้าว
ว อ้าวเบสว้าว
ไม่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 มั้ง
อ่ะประเด็นขอไปครับพี่เกอร์
ฮะ
ขึ้นข้างบนยังไงครับ ไอ้มีกล่องด้วย
ไหน
นี่
อู้สายตาดีมาก
เอ้ยมียา enchant ด้วยพี่เกอร์สุดยอด
เอาเลยฮะฝากช่วยหน่อยแล้วกันแล้วเราจะกลับยังไงใช่ไหมนั่นคือปัญหาฮะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ อ่ะพี่เกอร์มานี่ก่อน
อ่ะมา ไหน อ่ะ โอเค
เออ
เออ
โยนต่อ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> ไม่รู้เงยหน้าอยู่
อ๋อ
พี่เกอร์รังแกฉัน
อ๋อ โอเค
เสียงก็ไม่ได้ยินด้วยนะ
เออ
ได้ยินเสียงตูม ยังไงต่อครับเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะไปออกจากที่นี่กันดีกว่าฮะซึ่งมัน
ออกยังไง
เอ๊ะ
เฮ้ยทางซ้ายพี่เกอร์มีอะไรป่ะไปดูดิ
นาน มัน
นี่
เหมือนมันเป็นน้ำลาวาที่ไหลจากข้างบนซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ของที่นี่คืออะไรขอลองขุดดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
ดูเท่ๆเสร็จหรือเปล่า
เอ๊ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยเอ้ยอ้าว
เหมือนจะมีทางไปต่อหรือเปล่า
ไม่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  no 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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอ๊ะหรือว่าควรจะลงอ่ะมาอ่ะ
ไหน
ค่อยๆลง หรือเปล่า
จริงเหรอพี่เกอร์
ไม่รู้ ไม่ดีมั้ง
เรียบร้อยแล้วแหละจริง
เราออยเรียบร้อยโรงเรียนจีน
เออ
สรุปแล้วที่นี่มีอะไรดีไหม ไม่มีอะไรดีไปออยถ้าอยากจะกลับจากที่นี่ทำยังไงฮะก็ลาโลกสิครับบ๊ายบาย
น่าจะมีผมไม่แหละดีสุดแล้วในเนี้ย ไม่ได้พี่เกอร์เราต้องทำตามแมปเขาต้องการ
โอ้ โอ้ไม่ ทำไงฮะ อะ
ไม่รู้ต้องหาก่อน
ออยอยู่ไหน
ต้องมีทางไปสิอยู่ข้างล่าง
เราขึ้นมาครับเอ้าออยยังไม่ตายเหรอ
ตายแล้วเกิดใหม่แล้วลงมาข้างล่างใหม่แล้ว
แล้วเราไปทำไมอ่ะเราได้ emerald แล้วเราออกจากที่นี่กันเยอะ
จริงเหรอ
ใช่ มันไม่น่าจะมีไปหาทางขึ้นใช่ใช่ใช่ฮะไปไปไปออยกลับบ้าน
กลับยังไง
ขึ้นมาข้างบน เย่
ได้ขึ้นกระบวนใช่ไหม
เย่ อ่ะฮะ ขึ้นมาข้างบนฮะใช่ สวยงาม
อ๋อน่าอยู่แถวนี้แหละใช่ใช่ใช่ทางขึ้นพิกเกอร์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 
ครับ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 
นู่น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 
อะไร
กล่องน้องเขียวกล่องน้องเขียว
ไหน
ข้างบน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  <laughs> ยืนกันอยู่สองตัวแบบยืนพังอาด
โอ้โห
เออ
<laughs> นี่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจไหมเนี่ยโอเคออยเอาเราทำรองเท้าเพชรแล้วนะบ๊ายบายฮะ
ไปเคลียร์กันนะ
เย่ขอบคุณครับ ไปให้เขาระเบิดเล่น อ่ะเดี๋ยวขอหาทางออกจากที่นี่ดีกว่าออยเอาเตียงไปด้วย ทุบเตียงไปเยย
เอาไปยังไง
ทุบเตียงไปเยย
อันหนึ่งขออันนี้กัน
อือหือ
จะ
ทำอะไรฮะออยทำอะไร
โอ้
มีอะไร
มันฝรั่งเพียบเลยอ่ะ
ฮะ
มันฝรั่งเพียบเลย
อ่ะหารสองขอบคุณฮะ
หารสองมีกี่ก้อนหารมาเลย
มีอยู่10ก่อนอ้าวหยิบไปยัง
10 ก้อนผมขอ8ก้อนหารครึ่ง
อ๋ออยู่ไหนอะ
ผมอยู่ข้างหลังนี่อยู่ตรงกลางแล้ว
หยิบมาก่อนแล้วกันโอเคไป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  เออ มีคนเสียงหลง
นี่เนี่ย
เราจะออกจากที่นี่อย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าทาง
มันไม่น่าจะใช่ทางออกที่ดีมั้งมันน่าจะไม่ใช่ออย ตอนแรกเรามาจากถ้ำตรงไหน เอ้ยข้างบนมีกล่องเฮ้ยเราเพิ่งเห็น
ใช่
ข้างบนมีกล่องเพิ่งเห็น เย่เย่เย่เราพลาดไปได้ไงเนี่ยเราน่าจะพลาดไปหลายอย่างเลยแหละแต่ว่าข้างบนตรงนี้สวัสดีครับอู้มีเนื้อด้วยโอเค
จริง
โอเคนี่คือทางกลับของเราครับไปแล้วจะขึ้นยังไงออย
เดินไปก่อนเดี๋ยวก็จะทางขึ้นเอง
ไม่ใช่แล้วมันจะ
นี่ไงบันไดให้อยู่
บันไดมันผุพังอ่ะ
อ้าว
อ่ะ อย่างงี้ อ่ะเอางี้เลยแล้วกันฮะแป๊บนึงนะฮะ อย่าดันดิ เงียบเงียบ
โอ้สนุกล่ะ ขุดเดือไหมอย่างนั้นอะ
เปลืองที่ขุดเสียดายปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว เย่เย่ เงอะเงอะ ค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไปไม่เป็นไรหรอกหินเรามีเยอะฮะขึ้นไปขึ้นไปอ่าฮะ อ่ะขุดแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแล้วขี้เกียจขี้เกียจแล้ว
อ้าว
อ่ะเราก็วางบล็อกต่อ
<laughs> อ๋อ
กว่าจะออกไปข้างนอกได้ซึ่งด่านต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นด่านอะไรอะด่านสายรุ้งเหรอ
พี่เกอร์มีป้ายด้วยดูดิ
เขียนว่าอะไร
เขียนว่า
สัสไม่อย่าอ่านสำเนียงไทยนะเขาบอกว่าแบบน่า
สงสัย
ไหนดูดิ นึกว่าเล่นอมองอัดนะเนี่ย
ใช่อมองกูด
อ๋อไม่ได้เขียนป้ายแปะเองใช่ไหม
ไม่ผมไม่มีป้าย
แล้ว หรือว่าเขาไม่ถึงสถานที่มันแถวนี้มันแบบ น่าสงสัยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง
จริงเหรอ
คนทำแบบเขาคงไม่มานั่ง ไม่น่ามีอะไรอ่ะ
ไม่มีก็ไม่มี
ไม่น่ามีโอเคขึ้นไปต่อ เขาคงหมายถึงแบบสถานที่แห่งนี้มันน่าจะแบบ
น่าสงสัยจัง
มันน่าสงสัยเหลือเกินก็ข้างล่างไงมี emerald ซึ่งเราก็นั่นไปเรียบร้อยแหละ
สรุปไม่เขาด่าเรา
อ๋อ <laughs> อันนั้นมันภาษาไทย
อ๋อ
แป๊บนึงบล็อกหมด
อ้าวมืดเลย
ตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
จะหมดยังบล็อกอะถ้าหมด
ยังไม่หมด
ตัวไปขุดน้ำแข็งเลย
บล็อกเยอะมากแป๊บนึง
ผมเตรียมขุดน้ำแข็งเลยตอนเนี้ย
แป๊บนึงเอาบล็อกออกไป
ผมพร้อมที่จะดูดน้ำแข็งมานานแล้ว
เอาบล็อกออกไปเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกันแหละ เย่เย่ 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 เอ้ยข้างบนแล้ว ในที่สุด อิสระภาพ โอเค
ประเด็นต่อไปครับ
ฮะ
ไปใส่ลุงไหม
อ่ะไปปิดคลิปตรงสะ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจริงๆครับไม่มีจริงๆไปออยเอาเตียงมาด้วยยังอ่ะ
อ่ะยัง
ว้า
แล้วถ้าเกิดตายก็
ไม่เป็นไรนอนด้วยกันได้
โอ้ย เกิดจังเลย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 
เจียดออย โอเคฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวเรามากล่าวปิดคลิปบริเวณโอ้มันเหมือนจุด save point เอ้ย
นี่ไงจุดกลับบ้าน
ใช่เหรอจุดกลับบ้านเหรอ
ใช่ ก็มันเป็นอย่างงี้ไม่ใช่เหรอก็จุดกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ลองดูปะล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ต้องขึ้นสายลุงกันสิ
ไม่เอาสายลุงมันน่าจะอย่าพึ่งเลยมันดูออยมันต้องต่อบล็อกด้วยอ่ะ มาจุดกลับบ้านเอ้ยมี villager อะไรด้วยไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะลอง warp ดูก่อนแล้วกันพอมาหนึ่ง
ไม่
สอง ไปเถอะหนึ่งสอง
ไม่
เฮ้ย
กลับบ้าน
มาเร็ว
อ้าว
เอ๊ะ เอ๊ะที่นี่
ไม่เห็นคุ้นเลย
เอ๊ะ
ไม่เห็นคุ้นเลย
แบบหนึ่งแล้วนี่
ไม่น่าใช่
มันคืออะไร
จากความรู้สึกคือไม่น่าใช่
เอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่บ้านที่เราคุ้นเคย
คุณ
แต่ว่านี่แท่นวาร์ปสิ
โอเคแป๊บหนึ่งอันนี้คือเรามาจากตรงนู้นแล้วตรงนี้มันพาไปไหน
นั่นสิครับ
มาหาคำตอบกัน
นั่นน่ะสิ
มันจะวาร์ปไปไหนไม่รู้อ่ะมาขึ้นข้างบนฮะ1 2มันมีกี่วาร์ปเนี่ยมาเคลียร์กันก่อนสิ
อ้าว
เฮ้อ เฮ้อ
เออ
เฮ้อ
เออ
เฮ้อ
เออ
โอ้
ว้า
ว้าว
ว กลับมานี่เลยเหรอ
กลับบ้านได้ <laughs> โอ้โหชีวิตดีจริงๆเลยอ้อย emerald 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 มีกี่อัน
โอ้ชีวิตดี ไม่ได้อยู่ที่ผม
ปิ้ว
มีสองก้อนไม่ใช่เหรอ
ปิ้วนี่ไงแปะเรียบร้อยเย้
ตอนนี้เราขาดอีกแค่4
โอเคครับ
5 6 7ขาดแค่จด 7
เขาจดโอเคฮะ
ขาดแค่7ก้อนแค่นั้นครับตอนนี้
มาคลิปนี้
ไม่เกิน 3 ปีอ่ะ ครบ
ไปมันไกลจังโอเคฮะมาเรามากล่าวปิดคลิปดีกว่าฮะระยะทางการเดินทางน่าจะอีกยาวไกลฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมก็กล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าฮะบาย
บาย
ถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย